สนใจบุ๋ม
มันไม่รักพี่บุ๋ม
เราไม่ได้รักใครเราไม่ได้รักใคร
ไม่รักพี่บุ๋ม
เราไม่ได้รักใคร
รักพี่พี
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเฮ้ย ตายแล้วพี่พีทหลงตายแล้ว
เน่พูดถูกมากพีซื้อรถได้เลยนะเน่ถูกต้องรักบุ๋มไม่ได้อะไรเลย
จริงๆ
รักพีได้ของ จริง
หูลูก
นี่ไงลูกพี่พีนี่พี่พีค่ะ
อันนี้พี่คิว
พี่พี
พี่ พี่พีทไม่อยู่แล้วพี่พีทไปไหนล่ะ โอ้ยทางนี้ก็หนึ่งเด้ออยู่แล้วไปให้ลูกค้าไปซื้อทางนั้นทำไมล่ะ
เขาบอกว่าลูกค้าทางโน้นมาซื้อทางนี้
บอกหนึ่งเด้อมาทางนี้
เกิดตั้งแต่ดีดี
กูชอบเธอ เอออันเหมือนกันไม่เหมือนกันลูกใช่ ใช่เหมือนกันพี่บุ๋มก็มีค่ะเราซื้อตามพี่บุ๋ม
หน้านี้หน้านี้
แล้วทำไม
เอาคุณเอาคุณเอาเร็วๆรักพี่บุ๋มก่อนลูกรักรัก
ไม่รักพี่บุ๋ม
รักก่อนรักพี่บุ๋มก่อน
พี่บุ๋มอยู่ไหน
พี่บุ๋มอยู่ไหนแล้วพี่บุ๋มเขาหา
มันไม่รักพี่บุ๋ม
เราไม่ได้รักใครเราไม่ได้รักใคร
มันไม่รักพี่บุ๋ม
เราไม่ได้รักใคร
มันรักพี่พี
เออ รักพีทก็ได้รักรักพีทที่สุด
รักพี่ที่สุด
เดี๋ยวเราเจอกันนะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะ
พี่บุ๋มมาหาหนูอีกนะ
พี่บุ๋มมาหาหนูอีกนะ
อืม เห็นเห็นหน้าด้วยสิหนูเขาคิดถึงเห็นหน้าแบบนี้ด้วยสิอืมอืมโอเคจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บกันหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อันนี้
อืม เนี่ยมัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยกล้องเหมือนกันเลยใช่
เอาอันนี้เอาอันนี้
ใช่ใช่อ่ะ
เอาอันนี้แม่เอาอันนี้
ใช่อ่ะ bye bye จุ๊บจุ๊บพี่บุ๋มจุ๊บจุ๊บพี่บุ๋ม
ไปดูพี่บุ๋ม
เออเดี๋ยวก็หล่นว้าว โอ โอเคอ่ะไปเลยลูก bye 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 bye
ดูพี่บุ๋ม
หนึ่งเด้อก่อน
หนูได้แบบได้หัวได้ไหม
เออ
ได้หัวตรงนี้ได้ไหม
เอออ่ะโอเคเธอไปแล้วจะทำงานลูกฉันคิดถึงพี่บุ๋มสวัสดีค่ะพี่คิวสวัสดีค่ะ